อรุณสวัสดิ์ค่ะ FC ที่น่าฮักของวาสนา Chanel เบิร์ดสุผู้สุคนค่ะ กะมื้อนี้กะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นนะคะ หลังจากมื้อวานนี้ เตรียมจะเดินทางไปประเทศไทยนะคะ กะคือบ่ได้เดินทาง เพราะว่า เอกสารบ่พอนะคะ บ่พอคือเอกสารหยังค่ะ <coughs> เอกสารตรวจโควิด-19 PCR ค่ะบ่ได้ตรวจ PCR มาด้วย ความเข้าใจผิด อย่างมากมายนะคะ เข้าใจผิดอย่างมากมายอย่าง คือ ประเทศเยอรมันนะคะ ประเทศเยอรมันคือเปิด ประเทศแล้วนะคะ ทุกคนที่ฉีดยา2เข็มแล้ว ใช้ชีวิตตามปกติ ค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าเราบินกับสายการบินเยอรมัน เราคงไม่ต้องทำ PCR นะคะ อันนี้สวัสดคิดจังสี่ กะเลยบอ ตรวจ PCR นะคะบอตรวจ PCR มา ปรากฏว่ามาถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต เป็นอย่างไร เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้ขึ้นเครื่องค่ะบ่ให้ขึ้นเครื่อง เพราะว่าเอกสารเราไม่ครบนั่นเองนะคะ ฉะนั้นสวัสดจึง เริ่ม ที่ จะตื่นแต่เช้า เพราะว่ามื้อนี้กะคือบ่ครบกะคือบ่ได้บิน แต่ว่าเฮาก็ต้องไปตรวจ PCR ที่อยู่ในสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ รอผล 12 ชั่วโมง จากนั้นถ้าหากว่าผลเป็นลบ เราก็เดินทางได้นะคะ เที่ยวบิน กะ เปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนให้ฟรีนะคะ แต่ว่า <coughs> โรงแรมที่เราจะนอน เราต้องจ่ายเอง นะคะ ต้องจ่ายเอง ฟังดีๆเด้อสวัสดิ์จะเล่าให้ฟังถ้าหากเอกสารคุณครบ คุณมาแล้วคุณตกเครื่อง ทางสายการบินรับรอง หาหมองให้อยู่ให้กินให้นอนนะคะ แต่ถ้าเอกสารคุณไม่ครบ คุณตกเครื่อง คุณต้องรับผิดชอบตัวเอง ค่ะ กะเลยจำเป็นต้อง รออีก1วันนะคะรออีก1วัน ผลตรวจ PCR ก็จะออก ประมาณ12 ชั่วโมงนะคะเรามีเวลาอยู่แล้วเพราะเรารอเครื่อง24 ชั่วโมงนะคะกะตรวจ ต้องเสียตังเองนะคะคือเมื่อวานนี้สวัสดิ์ถามว่ามีบัตรประกันสังคมของประเทศเยอรมัน แต่ว่า เขาไม่เอาเขาเอาแต่เงินสดนะคะตรวจ CPR ที่สนามบินคิดเงินสดค่ะ คิดเงินสดนะคะ79 ยูโร79 ยูโร ยิ่งรอยิ่งคือมันจะมี6ชั่วโมง12ชั่วโมง24ชั่วโมงนะคะถ้าแบบเร่งด่วนก็แพงมากเลยนะคะแพงมากๆเลยค่ะถ้าเราจำเป็นว่าฉันจะเดินทางวันนี้คืนนี้ให้ได้หรืออะไรประมาณนั้นนะคะก็ จะแพงขึ้นอันนี้12ชั่วโมงก็คือ79ยูโรอันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าการจะเดินทางต้องเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ เข้าไปดูสายการบินด้วยนะคะ คือสถานทูตไทยเรา ยกเลิก Fit to Fly แล้วก็ยกเลิกการตรวจแบบ CPR คือ ถึงประเทศไทยนะคะแต่ และ ก็ แล้วแต่สายการบินนั้นๆว่าเขาจะต้องการหรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือตกเครื่องไม่ใช่เรื่องงามเพราะว่าเราจะต้องเสียค่าโรงแรมเสียเวลานะคะเพราะว่านัดทางกรุงเทพไว้ว่าจะมากักตัวนะคะแต่เกิดว่า เราพลาดอย่างนี้เราก็ต้องเราเสียเวลากักตัวไปอีก1วันนะคะอันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆที่จะเดินทางนะคะปฏิบัติหรือตามกฎหมายตามกฎระเบียบนะคะของบริษัทเครื่องบินนั้นๆด้วยนะคะเข้าไปก่อนเดินทาง4วันเข้าไปดูก่อนว่าสายการบินกำหนดอะไรบ้าง คือทางวาสนาเองก็รอว่า ให้รอว่าถ้าหากมีอะไรสายการบินจะแจ้งเข้าไปในอีเมลคือคิดผิดทุกอย่างเลยนะคะคิดผิดทุกอย่างเลยอันนั้นไม่ใช่เขาไม่แจ้งเราเป็นผู้โดยสารมีหน้าที่จะต้อง เข้าไปตรวจอีเมลของสายการบินด้วยตัวเองนะคะ ก็เป็นบทเรียน คือถามว่าคนตกเครื่องเยอะไหม เยอะมาก เขาคิด อันนี้ก็เลยมาภูมิใจว่าเราไม่ได้ตกเครื่องคนเดียว ก็คิดว่ามีเพื่อนๆร่วมความคิดหลายคนที่คิดแบบเดียวกันก็เลยก็ค่อยอุ่นใจมาหน่อยนะคะ อันนี้ก็มาเล่าแล้วก็การเดินทางนะคะ ก็เข้าไปที่สถานทูตก่อนว่าต้องการอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ มาเล่าให้ฟัง พักที่ไหนนะคะ พักที่โรงแรมแมริออทค่ะ อยู่ในสนามบินเลยนะคะค่ะ ซึ่งเป็นโรงแรม 5 ดาวที่สะอาดหมดจดสดสวยนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงไม่ทำตัวให้เสียเวลาแบบวาสนานะคะ อันนี้ก็เป็นบทเรียน เสียเงินค่าตรวจ เสียเงินค่าโรงแรม เสียเงินค่าเสียเวลานะคะเพื่อนๆ โอเค ใครจะเดินทางก็ให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ และก็อย่าลืมเอกสารนะคะ คลิปนี้สวัสนาขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ วาสนา Channel นะคะ